ครับผมสวัสดี The People ครับสำหรับ EP นี้นะครับเป็นคลิป สุดท้ายของสอยมาลัย ช่วงสิ้นปีนี้ครับ เรา กางเต็นท์กันที่จุดสกัดดอยสอยมาลัยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีจุดไหนที่เห็นวิวเลยก็มาตรงนี้แล้วกันหนาวดีแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ เรากางเต็นท์กันตรงนี้ เสร็จแล้วตอนเช้านะครับ ความบันเทิงก็จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเนินชัน แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลานกางเต็นท์เนินลานกางเต็นท์ในตำนานครับ
คือข้างบนนะครับมันไม่เห็นอะไรเดี๋ยวเราจะกลับกันละ
ก็พอกางเสร็จช่วงเช้าๆบรรยากาศดีนะครับ หนาวนะหนาวมากๆ หนาวทั้งคืนเอา แล้วก็ลมก็แรงด้วยสอยมาลัยนี่ขึ้นชื่อเรื่องลมอยู่อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็รวบรวมบรรยากาศอะไรต่างๆ ให้ทุกท่านได้ชมในมุม ที่เราชอบกันที่เก็บตกให้ดูนะครับ จุดสกัดดอยสอยมาลัยอยู่กึ่งกลางระหว่างดอยสอยดาวกับดอยสอยมาลัยนะครับสองดอยนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินอยู่ในอุทยานแห่งชาติจุดเดียวกัน บางคนก็จะเรียกสอยมาลัยเรียกดอยสอยดาว เป็นดอยสอยมาลัยก็ไม่ได้ผิดนะครับ มันก็อยู่ต่อเนื่องกันอยู่คนละยอดเขาแล้วมองเห็นกันนะครับ แต่ดอยสอยมาลัยจะสูงกว่าดอยสอยดาว แต่ดอยสอยดาวจะวิวสวยกว่าดอยสอยมาลัย
ไป เร่งหน่อยเร่งหน่อย
ถ้าท่านไปทางด้านดอยสอยมาลัยนะครับ จะเอาสวยต้องเลยไปจนถึงเสา AIS หรือ
เร่งต่อเร่งต่ออย่ายกอย่ายก
เขาเรียกว่าบ้านล้างนะครับ คลิปส่วนนี้ก็คือเราออกจาก
มันเลื่อนมันเลื่อน
จุด กางเต็นท์นะครับเรื่องเนินในตำนานเนินจุดสกัดนะครับเสร็จแล้วก็เดินทางกลับแล้วก็ bye bye โบกมือลาไปแล้วเจอกันใหม่
พี่ เกียร์ดีนะเกียร์ดี เร่ง เร่งเร่ง เร่งเร่งอย่ายก เร่ง เร่ง สายไปสายหน้าสายหน้าสายสาย สายสายไป สายสาย แม่จริงๆไม่น่าจะเทรนเนอร์นะจะได้คอนเทนต์ <laughs> พอ train ปุ๊บขึ้นได้เลย <laughs> ไปไปแม่ นี่ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้วฉัน รอส้มจี๊ดติด <laughs> โอ้ยแฟนคลับแรปเตอร์เยอะ ขวัญใจมหาชน MU-X ไปอีกพ่อขึ้น มาดู MU-X ครับเราไม่ช่วยครับเราจะถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> ได้อยู่คันนี้หนัก เออ ต่อ ต่อโอ้ควันมาแล้วไป แน่นอนแน่นอน เบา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 ไปต่อครอบนะครอบนะครอบนะครอบ แน่นอนแน่นอนโอ้โหตากล้องระวังล้มโอ้ โหเนินนี้สุดยอดเนินกลางเต็นท์นี่เยลลี่ โอ้โห แรปเตอร์ติดครับ <laughs> หวานเจี๊ยบ โอ้โหไม่ติดไม่ติดโอ้โห โอ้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 อย่ายกอย่ายก โอ้โอ้ FC เยอะ FC เยอะโอ้ โอ้ โอ้แน่นอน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 โอ้โห โอ้ยโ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 ย โอ้แน่นอนแน่นอนเอาต่อต่อต่อ ท่อสวยจริง โอ้ยวอก็ดัง
โอ้ไม่ติดเลย
ไม่ติดไม่ติด แค่เป๋แค่เป๋ สูงครับ เฮ้ยเดี๋ยวติดตรงนั้นนะ ไม่โอ้โหไปเลยครับ คว่ำเด้อคว่ำคว่ำคว่ำ เอ้ แน่นอนแน่นอน หนาว เนินนี้สุดยอดจริง <laughs> เดี๋ยวมีเนินหน้าอีก แต่ขึ้นได้แล้วแหละเขาไปกันหลายคันละน่าจะ ทางดีขึ้นละ เดี๋ยวเรามาดูมิวเอ็กติดครับ <laughs> ไปเลยครับ ไปเลยเข้าซ้ายเลยพี่ได้ นี่ traction ดีดแล้วปึ้งปึ้ง โอ้โหสบายสไตล์เก่ง มาเลยทยอยทยอยถอยรถมาเลยปาเจโร่มาเลยครับ ขึ้นก่อนก็ เลย เดี๋ยวให้พี่โลดถอยก่อนไหมเดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปเดี๋ยวข้างบนมันจะเต็ม ปาเจโร่ครับ โหมดทรายเฮีย โหมดทรายจะขึ้นสบายๆเลย โอ้หมอกหายแล้ว มาพี่โรดถอยพี่โรด เดี๋ยวมันจะเต็มอย่างชันนะครับโอ้มือสั่นหนาว อารมณ์ประมาณนี้ครับ
เล็กผมโหน่งนะต่อบอกด้วยนะ โอเคครับพี่โหน่ง ขึ้นได้เลยครับพี่โหน่ง ตามขึ้นมานะครับแล้วเปิด downhill ด้วยนะครับตอนขาลงจะได้ช่วย
ต้องเปิดต้องบีบแตรครับเดี๋ยวเขาซัดขึ้นเนินมา
ตามกันขึ้นมาได้เรื่อยๆเลยครับแต่ว่าเปิด downhill ด้วยนะครับ
ตรงนี้ชันครับถ้ามีระบบช่วยก็เปิดนะครับ มัน
พี่โหน่งฟอร์จูเนอร์สีขาวชัยนาทใช่ไหมครับพี่
นับ
ใช่ครับ เปิดไฟหรี่หน่อยครับพี่
เล็กตามกันมาได้เลย เปิดทางแล้วโล่งละ ไม่ต้องรอครับมาได้เลยเริ่มแห้งละ สบายสไตล์เก่ง <laughs> ข้างล่างฝนไม่ตกแฮะตกข้างบน ขิงเหรอขิงหรือยังไง
พอรถเล็กมันไม่มี
<laughs> ผาตัดในวันที่ฝนตกลุ้นตลอดเพราะว่ามันมีรถเดิมๆเยอะเราก็ต้องดูแลความปลอดภัยเป็นหลักครับ แต่ถ้าเป็นทีมลุยๆอะไรก็สบายอยู่ครับ หนาวก็หนาว <laughs> ดีเตรียมเครื่องกันหนาวมาเต็มคาราเบลครับ มัน ลงคันแรกด้วยชัด อารมณ์ยังไม่อยากหน้าหนาวดี <laughs> เดี๋ยวเราก็ลงต่ำกว่าเมฆแล้วครับ ก็จะสบายขึ้น เห็นอย่างนี้มันก็จะมันโดนฝนมันก็จะเป็นทรายลื่นอยู่นะครับ บรรทุกหนัก อย่างลื่นเลย สุดยอดครับ
อากาศ
เออ บรรยากาศ ได้เห็นท้องฟ้าอะไรนะได้เห็นพื้นดินสักทีอยู่ข้างบนไม่เห็นอะไรเลย
เที่ยวต้องทัวร์ไลน์จะไปที่ไหนเราไปด้วยกันไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกันจะต้องทัวร์ไลน์
กว่าจะได้ไฟหน้ารถ
เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทัวร์สนุกสุขใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญสนุกสุขสันต์ ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้านเราช่วยเหลือเกื้อกันอันเดิมเหมือนวันก็รักตลอดไป เจอกองทัวร์มาแล้วมาจะน้องเยอะเราไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้างสังคมไทยให้เจริญเออ เออ อี เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทั่วสนุกสุขใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญสนุกสุขสันต์ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้านเราช่วยเหลือเกื้อกันอันหนึ่งหมื่นวันก็รักตลอดไป
ไปไหม แล้วก็ขณะท่านจอดลานกางเต็นท์นะครับ
เจอกองทัวร์มาแล้วมาเธอน้องเดียวเราไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้างสังคมไทยให้เจริญ เออเออเอออี
ดูหมอกครับหมอก
สาวๆเดินเทรลด้วยนะครับ
หมอกลอยผ่าน เดี๋ยวพอขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราจะไปอยู่ในหมอก
ครับคันสุดท้ายผ่านจุดหลบรถแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
เรารีวิวสิแบบ CHANGOK TOUR ONLINE เรา DIY ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันซบที่เป็นพระเอก
นี่นะครับ อยู่ในหมอก
แอดมินชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย
ไม่ได้อยู่ภู มีภูเขามีแต่หมอก
เราเรียกสุน ผ่านทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อคนดูว่าเดอะพีเพิ เวลาตกใจ
เดินทางครับเออ
เรา ร้องเออ เวลาลุยงาน
ทางปรับใหม่นี่นิดๆหน่อยๆก็ลื่นนะครับระมัดระวังอย่าประมาท โดยเฉพาะเรื่องเหยียบเบรกกับกดคันเร่ง รู้สึกได้ว่ารถหนักขึ้น <laughs> เพราะบรรทุกขึ้นครับ ประมาณนี้ นิดหน่อยๆก็ลื่น <laughs> ที่4 โลเอาไม่อยู่ครับล้อหลังมันจะแซงล้อหน้ามันจะขวาง ต้องเติมคันเร่งเอา เพิ่มเกียร์เอา จืดจืด ประมาณนี้นะครับแต่นี้ใช้4 โลช่วยลง เพราะว่าถ้าใช้4 High หรือ 2S ลงมันต้องเบรกเยอะครับ จะ4 โลอาจจะกินน้ำมันหน่อยแต่ว่ามันช่วย save ชีวิตครับ เบรกตลอดไม่ไหว หรือ engine brake ก็ ไม่ไหวครับลื่น ต้องช่วยกันทั้งสลับเบรก ทั้งเบรกทั้ง เกียร์ทั้งเครื่องช่วยกันลงยาวๆ ประมาณนั้นครับ ช่วงล่างข้างล่างนี่เป็นหนังหมูแต่ว่าโดนเหยียบแบนราบไปแล้วรถขึ้นเยอะ แต่ไฟเช้าที่เราลงเช้านี่คือเรากรุ๊ปแรกแล้วครับ
เรารีวิวเส้นทางแบบช่วงทัวร์ออนไลน์เราDIY
เดี๋ยวก็ถึงข้างล่างแล้ว
ให้ง่ายต่อรถของคุณเราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเรามีเส้นทางแบบช่วงทัวร์ออนไลน์ เรา DIY ให้ง่ายต่อรักของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น
ก็จะลื่นหน่อย <laughs> เห็นอย่างนี้แบบประมาณไม่ได้ครับ
เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอ
มัน
บ
เขาเรียกลงคืนแรกเช้า
เรามอบแต่สิ่ง ดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยว
ฝนตก
เรามีมิตซูไททันสมที่เป็นพระเอก แอดมินชื่อนายก็เขามอบเดตายงเราเรียกสุนนายพันทางรอย
ฝนตกปาดหน้าดินใหม่นะครับไม่สนุกแต่ถ้ามันแห้งๆก็ขับสบาย
ลี เราเรียกเพื่อนๆความรู้ พี่เพลินเวลาตกใจเราร้อง
แต่พอชื้นๆมันก็จะไม่โดดเด้งครับขับสบายอีก <laughs> แต่จะลื่นถึงทางหลักแล้วนะครับในข้างหน้า
เวลาเราอยู่เพื่อนจะขับ จาก
โอเคเนาะน่าจะได้ไอเดีย
เรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขเราคือการขับรถเที่ยวช่วงทัวร์ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด
ครับถึงจุดบริการนักท่องเที่ยวแล้วครับ เออ
ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับสำหรับความสนุก
ครับบ๊ายบาย ครับครับ ไปไหนต่อกลับบ้านเลยเหรอ โอเคโอเคครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ ครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับขอบคุณครับครับไปทางไหนต่อเนี่ย
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ครับ ไปเจอกันใหม่ครับ นี่คันนี้สไลด์มันสุด AT ตุ๊ด
ผมก็ AT
<laughs> แต่ของใช่นะอันนี้ดอกมันเรียบเรียบ คันสุดท้ายละ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย